ตอนนี้ไม่ต้องดื่มละ
หลินซวงรู้ไหมว่าชุดสูทของคุณตู้มีค่าซื้อชีวิตนายตั้งหลายครั้งอยากตายมากหรือยังไง สตรีซามูไรอันดับหนึ่งแห่งดงอิงเธอไม่ใช่พวกเดียวกับหลีอี้เอ๋อหรอกนะ
งั้นเหรอ
พอได้แล้ว ไม่สู้กันก็ไม่รู้จักกัน แกคงคือหลินซวงแกมาทำงานให้ฉันไหมล่ะ ไม่ว่าสูกรุ๊ปจะให้เท่าไหร่ตระกูลตู้จะให้10 เท่าเลยเอาไหม
คุณตู้ไอ้หมอนี่มันหัวแข็งเป็นสันดานต่อไปต้องเป็นปัญหาแน่ๆ
ฉันจะหวั่นไหวอยู่บ้าง แต่ไม่อยากเล่นกับสัตว์เดรัจฉาน
ในหู้ไห่ฉันเพิ่งจะเคยได้ยินว่ามีคนกล้าพูดกับฉันแบบนี้เพื่อนเอ้ยแกนี่ฝีมือดีแถมยังใจกล้าจริงๆ หรือว่าจะโง่จนไม่เห็นค่าของชีวิตตัวเองกันแน่
ดูท่าวันนี้คงไม่มีอะไรจะต้องคุยละ พวกเราขอตัวก่อน
ปล่อยพวกมันไป
คุณตู้ปล่อยพวกเขาไปไม่ได้นะพวกเขาจะต้องมา
ตู้ถิงเฉาไม่ได้ยาเทียนแถมยังเสียหน้าเพราะนายอีกเกรงว่าเขาจะลงมือกับนายนะ
แค่ไม่ทำร้ายคุณก็พอแล้วไปกันเถอะ
นอกจากพ่อฉันแล้วยังมีผู้ชายที่ปกป้องฉันสุดหัวใจจริงๆเหรอ แต่นั่นคือตระกูลตู้นะถ้าต้องเลือกจริงๆฉันยอมสละยาเทียนเพื่อปกป้องครอบครัว
เอ้ยคุณตู้จะปล่อยไอ้หมอนั่นไปได้ยังไงพรุ่งนี้ผมจะเหแน่เลยอะ
ไม่ต้องรีบ ฉันชอบแบบนี้แหละพวกชั้นต่ำที่หยิ่งผยอง ตอนที่ศักดิ์ศรีของพวกมันถูกบดขยี้ทีละนิด
แต่พรุ่งนี้ผมจะต้องตายแน่ๆเลยอะ
ตอนที่ร่วมมือกันนายรับปากไว้ดิบไว้ดีนี่ ตระกูลตู้ได้ยาเทียนตระกูลไปได้สู่กรุ๊ปแล้วตอนนี้ล่ะกลับต้องพังเพราะรปภ.คนเดียวเนี่ยนะ เฮ้ยเมืองหู้ไห่นี่นะคงไม่ต้องพึ่งพาตระกูลไปอีกแล้วล่ะ สิ่งที่โลกนี้ไม่เคยขาดเลยก็คือพวกมดปลวกกับขยะนี่แหละ ไปบอกตามคำฉัน ใครกล้าส่งวัตถุดิบให้ตระกูลซูเท่ากับท้าทายตระกูลตู้รับผลที่จะเกิดขึ้นเอง แล้วก็บอกให้โหไว้ตรงลงมือได้เลย
อ๋อ มีอะไรเหรอ ทำไมทำหน้าเครียดขนาดนั้นน่ะ
การพัฒนาของยาเทียนต่อไปต้องวางแผนให้รอบคอบ ถ้าพลาดแค่ก้าวเดียวอาจตกเหวลึกได้
ไม่ต้องห่วง คุณเดินหน้าต่อไปเถอะ ข้างหลังยังมีผม
นายรับมือวิธีของตระกูลตู้ไม่ไหวหรอก จริงๆแล้วนายไม่จำเป็นต้องมาเสี่ยงอันตรายเพราะฉันนะ
เรื่องธุรกิจผมไม่ถนัดเลย แต่เรื่องต่อสู้ไว้ใจได้ คุณสบายใจได้เต็มที่เลย ผมจะปกป้องคุณ เว้นแต่ผมจะตาย นี่หมายความว่ายังไงเนี่ย
เอาล่ะ ถ้าไม่มีอะไรก็ออกไป
ฮะ ผู้หญิงนี่เปลี่ยนหน้าเร็วชะมัดเลยอะ
ฉันแยกรางวัลกับลงโทษชัดเจนนะ นี่คือรางวัลที่เธอช่วยฉันเมื่อวานถึงขั้นไปปะทะกับตระกูลตู้
ก็ผม
ฮัลโหล
พี่คะ พี่รีบมาที่บริษัทเกิดเรื่องแล้ว พี่คะ
เกิดอะไรขึ้น
คลังสำรองทางการแพทย์ของบริษัท 20 กว่าที่ถูกกลุ่มคนที่ไหนก็ไม่รู้บุกเข้าไปทั้งหมด ยาและวัตถุดิบที่อยู่ด้านในถูกแย่งไปหมดแล้ว ประเมินคร่าวๆ เสียหายไปมากกว่า 20,000 ล้านหยวน
รู้ไหมว่าใครทำ
ดูจากในกล้องวงจรปิด อีกฝ่ายกลับไม่ได้ปลอมตัวอะไร แต่ว่าที่มาที่แท้จริงกำลังตรวจสอบค่ะ
ไม่เป็นไร ติดต่อบริษัทวัตถุดิบจัดซื้อใหม่ทันที 20,000 ล้านเรายังรับไหว
ติดต่อไปแล้วค่ะพี่ แต่ว่าทั้งเมืองฮู่ไห่กับบริษัทวัตถุดิบใกล้ๆล้วนปฏิเสธการเสนอวัตถุดิบให้ตระกูลซูแล้ว
คุณซูครับ ราคาหุ้นของซูกรุ๊ปกำลังถูกโจมตีด้วยการ short มูลค่าการตลาดหายไป1 ใน 4แล้วครับ
ใจเย็นไว้ ต้องมีทางแก้แน่
มันก็พอจะมีทางแก้อยู่หรอก <laughs>
สำนักซันเหรอพวกแกขโมยวัตถุดิบของพวกเราใช่ไหม
ไอ้เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับพวกเราสักนิดเลยนะ พวกเราน่ะแค่มาส่งตามคำสั่งหัวหน้าหอเท่านั้นน่ะ
หัวหน้าบอกแล้วว่าให้เวลาพวกเธอ3 วัน
<laughs> อ๋อ ส่งยาเทียนให้ตระกูลตู้ และสิทธิบัตรยาที่เหลือของซูกรุ๊ปนะรวมถึงพวกเธอสองคนต้องตกเป็นของสำนักซานเหอ
พวกแกฝันไปเถอะ
ถ้าเราไม่ให้ล่ะ
ไม่ให้ โถเอ้ยงั้นซูกรุ๊ปและยาเทียนมันอาจจะไม่เหลือสักอย่างเลยนะ <laughs> ทั้งซูกรุ๊ปและยาเทียนน่ะ มันอาจจะไม่เหลือสักอย่างเลยนะ
ตระกูลโหก็ถือว่าเป็นตระกูลเก่าแก่ของเมืองฮู่ไห่อิทธิพลของสำนักซานเหอก็ไม่น้อยเลย ต้องมาเป็นหมารับใช้ให้ตระกูลโต้เลยเหรอ
<laughs> โถเอ้ย <laughs> ยั่วฉันไม่ขึ้นหรอกหัวหน้าโหกับตระกูลตู้นะสนิทกันมาตลอดแถมอีกอย่างทำธุรกิจร่วมกันมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดี <laughs> คุณซู ถ้ามีเวลาคิดเรื่องนี้ สู้เอาเวลาไปคิดถึงตัวเองให้มากหน่อย <laughs> เนาะ อ๋อ <laughs> ไปละไปละ
พี่คะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปตระกูลซูแย่แน่
ตู้ถิงเฉาเล่นงานทางธุรกิจโจมตีหุ้นแบบเจาะจงโหเว่ยตงใช้กำลังบุกแย่งวัตถุดิบแถมยังมาข่มขู่ถึงที่ พวกเขาตั้งใจบีบเราให้ตายทั้งเป็น
ถ้าหัวหน้าพวกนั้นตายไป ปัญหาก็จบไปครึ่งหนึ่ง
นายบ้าไปแล้วเหรอ นายจะทำอะไร
นายอย่าบุ่มบามนะ เรื่องนี้ต้องวางแผนระยะยาวนะ
ฉันแค่พูดเล่นเองนะผ่อนบรรยากาศกันหน่อย ถ้างั้นพวกเราไปทำงานกันต่อเถอะ จะไปนวดเท้าก่อนนะ
ขอโทษนะคะ พวกเราเลิกงานแล้วค่ะ มีเรื่องอะไรนัดใหม่พรุ่งนี้นะคะ
คนสวยจ้ะอยากรู้อะไรไหมนี่ข่าวใหญ่เชียวนะ
จริงเหรอเนี่ย
พรุ่งนี้อย่าลืมดูข่าวล่ะ
ไอ้ไปจริงเจอมันไร้ค่าจริงๆ กิจการตระกูลไปต่อไปยกให้นายดูแลแล้วกัน
<laughs> ได้เลยคุณตู้ร่วมมือกันให้ราบรื่นต่อจากนี้งานทุบปล้นกวาด ไปให้ผมจัดการเองรับรองคุณพอใจแน่ <laughs> โคฮิบา Century 6GR รุ่นพิเศษปกติสูบบุหรี่แรงขนาดนี้เลยเหรอ แกเป็นใคร ขึ้นมาได้ยังไงฉันชื่อหลินซวงปีนหน้าต่างขึ้นมาน่ะ แกนี่เองที่ขวางทางตระกูลไปกับนักฆ่าใช่ไหม ถูกต้อง แต่ว่านะสำนักงานซานเหอของตระกูลโหนี่ไม่ได้เรื่องเลยมีแต่พวกไร้ค่าไม่แปลกที่วิลล่าตระกูลไประบบป้องกันจะเหมือนกระดาษอ่ะแกดูตัวเองสิอายุก็ไม่น้อยแล้วยังทำตัวเหมือนนักเลงแย่งของไปได้ไม่อายบ้างหรือไงเนี่ยรีบเอาของของซูกรุ๊ปคืนมาได้แล้วฉันจะได้ให้ตายเร็วๆ <laughs> ตอนนี้สำนักซานเหอคุมอำนาจมากกว่าครึ่งเมืองฮูไห่ทั้งหมดนี่ได้มาเพราะฉันสร้างขึ้นมาทีละก้าว เด็กอย่างแกมีฝีมือแค่นิดเดียวแต่ยังอวดดีขนาดนี้ฉันเจอมาเยอะแล้วจุดจบของพวกมัน จบไม่สวยเลยสักคนอ๋อ ลืมบอกไปอย่างก่อนหน้านี้ที่ฉันจะมาฉันตัดระบบของห้องนี้ไปหมดทุกสายเลยอะสิถ้าหวังให้ลูกน้องมาช่วยก็คงไม่มีทางหรอก อีกอย่างถ้ามาก็ไร้ค่า <laughs> แต่เมื่อกี้ฉันได้เปิดระบบแก้พิษในห้องนี้แล้ว ถ้าไม่มียาแก้พิษต่อให้เก่งแค่ไหนก็ต้องตายอยู่ดี แก๊สพิษนี่ไร้สีไร้กลิ่นแกอยากจะตายให้เร็วขึ้นหรือยังไง แก๊สพิษเทียนหยวนความเข้มข้น 70% ทำให้เส้นประสาทชาทีละนิดและภายใน3 นาทีก็จะตายจากพิษโดยที่ไม่ทันหลับตาเลยแกดมออกงั้นเหรอใช่แล้วทำไมแกไม่เป็นไรเลยวิชาแรกที่อาจารย์ฉันสอนก็คือ ต้องระวังคนไว้เสมอสิ่งที่ร้ายที่สุดในโลกนี้ก็คือพิษเพราะงั้นฉันถึงต้านพิษได้ทุกชนิดเลยต้านพิษได้ทุกชนิด แล้วกระสุนล่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงไม่มีทางเป็นไปได้แกเป็นใครกันแน่ไม่ใช่ แกไม่ใช่คนด้วยซ้ำปากแกนี่หยาบจริงๆเลยนะแค่หลบกระสุนได้ก็ไม่ใช่คนแล้วเหรอแกต่างหากที่ไม่ใช่คนเฮ้ย แกจะทำอะไรเมื่อกี้ฉันเอาหนังสือพิมพ์ไปฝ่ายต้อนรับบอกว่าอีกเดี๋ยวแกจะโดดตึกฆ่าตัวตายจะโดดเองหรืออยากให้ฉันช่วยปล่อยฉันนะ ฉันไม่ใช่พวกไร้สมองแบบตระกูลไปถ้าแกฆ่าฉันจริงและลูกน้องฉันก็จะจัดการแกและครอบครัวแกก็จะไม่มีใครรอดรวมถึงสู่กรุ๊ปไม่มีใครได้จบดีถ้าแกหาพ่อแม่ฉันเจอ ต้องขอบคุณแกจริงๆ อย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉัน ฉันจะช่วยแกรากฐานของตระกูลโตไม่ใช่เรื่องที่แกจะรับมือได้คนเดียวไม่จำเป็นไปบอกคุณตู้ในฝันละกันบอกให้เขาเอาไพ่ที่ซ่อนอยู่เปิดออกมาให้หมด
เอ้ย เอ้ย
หรือว่าหัวหน้าจะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
โอ้ย
มีสมองก็หัดใช้ซะบ้างสิ เฮ้ย ฮะ ให้เวลา1 วันส่งของคืนมาถ้าขาดแม้แต่นิด สำนักสารเหอไม่รอดแน่ เฮ้ย
พี่รองเจอศพหัวหน้าที่ชั้นล่างแล้วครับน่าจะตกลงมาจากห้องทำงานนะครับ
เฮ้ย พรุ่งนี้ เรียกระดมสำนักสารเธอพี่น้องทั้งหมด ไปที่สู่กรุ๊ป
รายงานด่วนครับหัวหน้าสำนักซานเหอโหไว้ตรงกระโดดตึกตายแล้วครับ
นี่ ไม่ใช่ฝีมือนายใช่ไหม
พี่คะ พี่จะยกย่องเขาเกินไปแล้ว บุกเข้าไปพันธมิตรซานเหอคนเดียวยังฆ่าหัวหน้าไปอีกเขาจะทำไปได้ยังไงคะ
เห็นไหมยังมีคนมองขาดเลย
ตระกูลตู้กุมอำนาจเมืองฮู่ไห่ทั้งเศรษฐกิจและการแพทย์สำนักซานเหอของตระกูลโหก็มีแค่มีดที่ใช้ฟันซูกรุ๊ปยาเทียนเขาต้องเอาให้ได้
พูดถึงเรื่องนี้ผมเคยได้ยินมาว่าตระกูลตู้มีนักสู้อยู่เยอะระดับปรมาจารย์ไหมครับ
ตระกูลตู้มียามมือหนึ่งได้ข่าวว่าเกือบถึงระดับเซียนแรกฟ้าเจ้าบ้านตู้ตู้เฉายิ่งอยู่เหนือเซียนแรกฟ้าไปอีก
ไม่น่าถึงกลางได้ขนาดนี้
นายได้ยินไหมเนี่ยจากนี้ต้องระวังทุกฝีก้าวนะ
พอแล้ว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 คุณเตือนไปตั้งหลายรอบแล้วไม่ต้องห่วงหน้าอยู่รอดไว้ดีกว่าตายนะ
หัวหน้า คุณซู สำนักซานเหอล้อมตึกเราไว้แล้วเขาเรียกให้พวกคุณออกไปครับ
ฮะ นายคงไม่ได้ไปสร้างเรื่องจริงๆใช่ไหม
ไหนๆก็มาแล้วไปดูหน่อยดีกว่า <laughs> มาเยอะขนาดนั้นใครจะกล้าสู้
อีกฝั่งมาก็ไม่พูดอะไรเลย บอกจะเจอหัวหน้ากับคุณซูยืมมาพักหนึ่งแล้วด้วย
ระดมกำลังมาทั้งหมด เหมือนขนกำลังมาทั้งบ้านมากกว่า
หลินซวงโหเว่ยตงคงไม่ใช่นายข้าจริงๆใช่ไหม
หืม
ใจเย็นก่อน สำนักซานเหอพาคนมาเยอะขนาดนี้มาล้อมสู่กรุ๊ปคิดจะทำอะไร
ฉันว่าสู่กรุ๊ปน่ะ ควรที่จะต้องให้คำตอบกับสำนักสารเหรอ
หมายความว่ายังไง
นายแน่ใจเหรอ
นี่มีปืนกลลูกซองมี
โดน อาวุธครบมือ
นี่ก็มีนะทีนี้เหลือรอคำสั่ง
อืม
คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อชมซีรีส์เต็มเรื่อง